อ้าวทำไมไม่ตบมือ อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ไอตอนเราเล่นก็ไม่เล่นอ่ะ
จริงๆนะฮะวันนี้เรากลับมาแล้วฮะรายการสดนะฮะกับเนวัดดาวออนทีวีนะฮะทาง
พร้อมมาก
ทรูของเรานะฮะต้องบอกวันนี้เนพร้อมจริงเมื่อกี้พี่ลงรูปความพร้อมของเน
ครับผม หลับ
วันนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าเต็มร้อยก็มีสัก เกือบเกือบยี่สิบ
โอ้ย ร้อยมีแค่ยี่สิบไปทำอะไรมา
ไปเที่ยวมาต่างจังหวัดดูเสียงพี่ดูเสียงไง
ถามจริง คุณไปเที่ยวใครผิดคุณผู้ชมผิดหรือว่าเราผิด
เอ้าผมก็ไม่ได้บอกว่าคุณผู้ชมผิดผมเออผมผมก็รู้ว่าผมผิด
ทำไมช่วงนี้เที่ยวบ่อยเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยแต่ผมก็มาทำงานตรงเวลาเว้ยพี่ไม่ใช่แบบบางคนมาเลทรายการห้าทีสิบนาที
นี่นี่ถุยวันนี้ไปถึงรายการห้าโมงครึ่งเขาบอก
โถพี่มีงานอื่นก่อนเนี่ย
วันนี้ไปถ่ายละครมาเป็นพระเอก
ฮะ
จริงๆคือผู้กำกับเขาเห็นแววปรับบทเลย
ผู้กำกับคนไหนเนี่ย
ปรับบทเลยเขาบอกว่าปีนี้อาจจะเข้าชิงตุ๊กตาทอง
โอ้ไปอยู่กับผู้กำกับผมได้เลย
จริงๆฮะ <laughs> จริงอ่ะมีมีการเทสไหม
ฮะ
มีการเทสไหม
นี่เราก็ไม่รู้
มีออร่าไหม
ไม่รู้
น้ำดื่มออร่าอ่ะ
แต่หลายคนถามว่าหนังอ่ะหลายคนถามว่าหนังอ่ะฉายตามเดิมหรือเปล่า
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราคงไล่เรียงกันโดยเฉพาะเรื่องราวของ
ใช่ครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันท้ายเบรก
สิ่งที่ เนพูดถึงแต่อย่าลืมฮะตอนนี้ใครอยากทักทายกันนะฮะก็ได้เลยที่ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ นะครับกับเนวัดดาวออนทีวีหรือว่าจะทักทายกันผ่านทาง Facebook ก็ได้
ครับผม
แอบถามเหมือนเดิมฮะเจ็ดวันที่ผ่านมาไปไหนมาบ้าง
ก็สัปดาห์ที่แล้วก็มีลอยกระทงกันนะ
ลอยกระทงนะ เป็นไงบ้างวันนั้น
ลอยกระทงก็
มีมี
ก็มีความสุขดีก็อย่างที่เราคิดไว้ก็คือ ไม่มีเหตุการณ์อะไรขึ้นมา
อ๋อนี่นี่มีภาพ อันนี้ก็ไปกับฮิว
ครับแล้วก็ไปกับพวกน้องๆประมาณสักยี่สิบสามสิบคนได้
เหรอ โอ้โหแกนี่โปรโมทรายการนะใส่เสื้อเนวัดดาวไปเลยนะทีเดียว
กะโปรโมทหรอกเวลาไม่ทัน ก็ที่บอกว่าวันที่แล้วว่าเดี๋ยวผมต้องรีบบิดมอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วพี่
กระโถนไหม
ทำไม
ทีมงานขอกระโถนหน่อย
ทำไม
จะขาดเสลดนิดนึง
โอ้
ติดนิดนึงนะคือนั่นคือช่วงของการเติมเต็มกับสิ่งที่อาจจะแบบดูสั่นคลอนเพราะว่าหลายคนเป็นห่วงเน
ครับผม
เรื่องของเนกับฮิวอะไรเงี้ย
ครับ
ก็โอเคขึ้น
ครับผมบางทีเราสองคนอยู่กันมัน มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างพี่แต่ไม่ถึงว่าแบบว่ารุนแรงบางคนถามว่าทำไมต้องโพสต์เฟซอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าคอมเมนต์ในเฟซหลายๆอย่างเนี่ยมันมันมันทำให้เรารู้สึกอะไรได้
อืม ใช่
บางทีเราลืมคิดถึงจุดนั้นไป ลืมคิดถึงวันที่เราเคยรักกันเคยเคยอะไรกันเนี่ยพอเรามาอ่านความคิดจากเพื่อนๆในในเฟซ
อ่า ครับ
เราเราสามารถอันนี้ขึ้นมาได้
ใช่ ซึ่งบอกเลยว่าความรักของเนกับฮิวเนี่ยมันไปตรงกับ สิ่งที่มันอิงกับประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์เคยบอกไว้เคยได้ยินไหม
พี่จะเล่นอะไร
ลิ้นกับเคยเชื่อผู้จริง
ลิ้นกับอะไร
ลิ้นกับฟัน
อ่า
พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
นี่มันเพลง
น้ำกับไฟ ยิ่งไกลกันบ้างก็ดีนี่เขาบอกงี้
เฮ้ยพี่วันนี้ง่วงนอนนะเว้ยไปไม่ทันจริงๆตามไม่ทันหรอก โอ้พี่
โอ้ ยโอ้ย
ช้าเด้
นี่คือหนึ่งภาพจากหนังเรื่องเสียงสยองนะครับ
ไม่ใช่นี่มันภาพจากชีวิตจริงผมเนี่ย
อันนี้อันนี้บรรยายภาพว่าไงอ่ะ
เลิฟอยู่แค่นั้นแหละ
จริงเหรอ
อืม
Love you
ครับผม
นี่ภาพนี้มองข้างๆนะแกเหมือนเก่งทัชยะเลย
เหรอ
เออเหมือนนะ
คล้ายๆ
เออเอออย่าว่าเก่งไอ้
คล้ายๆ
ทศกัณฐ์อ่ะ
คือเรื่องของเรื่องก็ไม่หรอกก็ง่วงนอนอยู่ๆเรียกมาถ่ายรูปแบบบอกตรงนี้แสงสวย
เหรอ
<laughs> แล้วก็บอกว่ามึงลงรูปเฟซแล้วเอาเอารูปลงเฟซเลย
อ่า
อ๋อ
ดูเก๋เนาะน่ารักโอ้ชื่นใจชื่นใจนะ
ใช่ ช่วงไหนเขางอนๆนะ
ฮะ
ไม่ต้องอะไรมากช่วงไหนดูอาการแล้วแบบเหมือนงอน
เราเราจะรู้ใช่ไหมเรามีเซนส์ไหม
เราไม่มีเซนส์หรอกเราเราดู step สีหน้ามันออกอะ
ดูทรงรู้
ดูทรงรู้เลย
ยังไง
เราก็ถ้าสมมติว่าไม่
สัญญาณที่จะบอกคืออะไร
ถามแล้วเงียบ
ถามแล้วเงียบ
ถามแล้วไม่ค่อยพูดเราก็ไม่รู้จะทำไงอย่างแรกเลยกระแจกระแจกัน
อ๋อ
เอารูปคู่เก่าๆอะไรเงี้ยลงเฟซอะไรเงี้ยให้ให้ให้คุณนายเห็นว่าเราเอารูปคู่ลงเฟซโอ้ยท่านท่านแล้วปริ่มยิ้มแก้มปริโอ้
อ่า อ๋อให้กระชุ่มกระชวย อ๋อแสดงว่าเราต้องคอยเติม
ใช่
แล้วแล้วเวลาเนแบบเศร้าๆซึมๆเขาเขามีเติมให้เนไหม มีไหม
ไม่ก็มีนะ
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้พี่รู้จริง
ก็มีบ้างก็มีบ้าง
หิวอ่ะเขาเขาคุยกับพี่อยู่ เขาคุยว่า
อ๋อพี่เองมาที่จะไปรับเมียผมตอนเที่ยงคืนเนี่ย
ไม่ใช่ เขาปรึกษาพี่ว่าพี่พี่เสิร์ชมีอะไรพี่บางทีพี่พี่เนเขาก็เติมเต็มให้หนูนะลงรูปบ้างแล้วพี่พี่คิดว่าหนูควรจะเติมเต็มให้เขาบ้างพี่แนะนำไปว่าเวลาเนนอนอยู่เนี่ยให้เติมเหรียญในปากเขาเติมให้เต็ม เติมให้เต็มเต็มปาก
โอ้ยบ้ามันศพ ตายแล้ว
โอเคตอนนี้ก็หวานชื่นเออชื่นใจนะใครที่เป็นห่วงก็โอเคสบายใจได้
โอเคครับ ครับผม
แล้วไอ้ฟ้าไหนฟ้าเป็นไงบ้าง
ฟาดดื้อช่วงนี้
ฟ้าอยู่โบสถ์นี่มีเสียงมา ไม่
สาวไม่ตรงกับลูกผมเลย
ไม่ได้มีคือมีแปรเลยซาวเนี่ยลมเสีย
เอาลูกผมเข้าวัดเราเข้าโบสถ์ซะงั้นอ่ะ โอ้โหว่ายน้ำอีกแล้วอ่ะ
นี่มาดำดูน้ำกัน
ฟ้าโตแล้วก็เริ่มเริ่มไม่นี่เราเริ่มเริ่มเลี้ยงยากแล้ว
สี่เดือนยังเนี่ยเดือนที่สี่แล้วดิ
สี่แล้วครับสี่เดือนฝ่าแล้ว
โอ้สี่เดือนฝ่าแล้วนะ
เดือนฝ่าแล้ว
แล้วมองยังว่าจะให้เข้ามหาลัยไหน
มหาลัยเลยอ่ะเดี๋ยวเอาให้มันจบก่อนไล่จากประถมมัธยมแล้วก็อะไรก่อนเนี่ย
ค่อยๆเป็น step ไป
แต่มีผู้ใหญ่หลายคนที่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 รู้จักเราที่แบบว่า
นะ ครับ
หลายคนเหมือนกัน หลายคนเหมือนกันอย่างเจ้านายเรา
รอนาน
เจ้านายเราอะลูกยังไม่ทันคลอดเลยเจ้านายที่บริษัทครีมอะ
อ่ะ
มึงเอาลูกมาให้กูนะ
ทำไม
มึงอย่าเลี้ยงเองเอาลูกมาให้กูขายต่อกูก็ได้ทำ
จะเอาเอาลูกไปกวนครีมเหรอ
ทำไมอะพี่เดี๋ยวลูกไปแบบมึง
เออ
<laughs> มาอยู่กูกูส่งเรียนจบปริญญาเลย
โอ้โหสบายใจนะ
โอ้โหบอสลูกคนแรกเราก็เหอะ
เออเออนะ
อืม
อ่ะนั่นคือเรื่องของสิ่งที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วลอยกระทงมาถึงเรื่องของเหตุการณ์ล่าสุดเลย
ครับ อ่า
หลายคนเป็นห่วงเฮ้ยเสียงสยองเราเคยได้ยินว่าเรื่องนี้เนเล่นแล้วก็ตายสวยด้วย
โอ้โห
ตายแจ่มใช่ ตายเอี้ยเลยนะ ตายเอี้ยเลยทีเดียวนะคือล่าสุดถ้าใครติดตามนะครับกับข่าววันสองวันเนี้ย
ครับ
มันจะมีข่าวของผู้กำกับ
ครับ
ชื่อคุณพราม
ครับผม
ซึ่งก็เป็นผู้กำกับของของเนเนี่ยเรื่องเสียงสยองเนี่ย
ครับ
มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการ
เรื่องส่วนตัวเขาอะไร
คือถ้าเป็นคำที่เขาพูดนะอันนี้ผมไม่ได้ใส่ร้ายนะ
ครับ
ล่อลวงสาวไปทำอะไรไม่ดีเวลาแล้วก็โดนแฟนของสาวนั้นเล่นงาน
อืม ครับแต่
นะฮะ ซึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็รู้สึกจะมีพี่เอด้วย
ครับ
เอวิทิตแรด
ครับแต่
อันนี้อันนี้ถามถามจากส่วนตัวเนพอจะรู้เบื้องหน้าเบื้องหลังไหม
ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องมันรู้อีกทีก็
อ๋อ
ก็ตอนเห็นข่าวในเฟซแล้วก็ตกใจ
อืม
ตกใจแบบแต่ว่า คือ ในความคิดผมผมไม่ได้ ไม่อยากจะออกความคิดอะไรมาก
เออ
มันจะเหมือนเข้าข้างกันเพราะว่า
คือถ้าพูดไปเดี๋ยวก็หาแหมก็ใช่สิเล่นหนังด้วยกันอย่างนี้
ใช่ใช่คือพี่ๆเขาก็ไม่อยากอธิบายอะไรมากเขาก็แค่บอกว่าไม่เหมือนกับว่าไม่อยากพูดพูดไปก็เหมือนแก้ตัวแต่มันมีอะไรมากกว่านั้นอะไรบางที
คือผมผมได้ยินมาช่วงเย็นเพราะช่วงเย็นเนี่ยเรื่องเด่นเย็นนี้ช่องสามคุณเอวิทิรัตน์
ครับ
เขาก็ไปเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็
วันนั้นผมดูไม่ทันผมยังอยู่บนรถอยู่เลย
เล่าเป็น step step เลยอย่างเงี้ยซึ่งบางช่วงบางตอนพี่ยุทธเขาบอกว่ามันขัดแย้งกับอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาพูด
ครับ ใช่
ก็ไม่รู้ล่ะก็คงต้องให้กระบวนการยุติธรรมในการที่เขาจะ
ใช่ แต่ก็
สืบสวนอะไรอย่างงี้
ก็มีก็มีคนในเฟซหลายคนตั้งคำถามมาเหมือนกันว่าเออ
เออเออเออ
คือถ้าถ้าเข้าไปในโรงแรมจริงอันนี้ผมไม่ผมไม่
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นน้องขนมจีบนี่
ขนมจีน
ขนมจีนนะ
คือคือผมไม่ได้เอามาพูดเองนะคือในเฟซมันก็เขียนกันในในในเฟซผมอะไรเงี้ย
อืม
ก็ตั้งข้อสงสัยกันว่าเอ้ย ทำไมนะจริงๆแล้วเป็นก็ก็เป็นผู้หญิงก็โตแล้วนะก็
อืม
ก็น่าจะรู้แล้วผู้ชายพาเข้าโรงแรมอะไรเงี้ย
เขาบอกว่ามีบางช่วงบางตอนที่พูดถึงเรื่องของการบรรลุนิติภาวะ
ครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงก็ ก็บรรลุแล้วแต่บางทีเราพูดไปนะก็เหมือนแบบเราไปเออเออว่ะ
แก้ตัวให้ให้พวกกันอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยอยากพูดผมก็เลยไม่ ไม่ได้โพสเฟซไม่ได้โพสอะไรมากแต่ผมแค่โพสไปว่าเออ
อืม นิ่งๆ
เรา เราแค่โพสไปเสริมไปว่าเรารอฟังความทั้งสองฝ่ายดีไหมใช่ป่ะแล้วก็ให้
ครับครับ กระบวนการยุติธรรม
กระบวนการยุติธรรมตัดสินไปเพราะเราพูดไปว่าใครถูกใครผิดมันก็ไม่มีผลเกิดขึ้นกับใครคือ
ครับ แต่อีกมุมหนึ่งบางคนบอกเฮ้ยเป็นแนวทางโปรโมทหนังหรือเปล่าวะ
คือถ้าเป็นแนวทางโปรโมทหนังผมบอกเลยว่า ว่าเรื่องหน้าก็เราเราคงไม่ร่วมงานกันแล้วกับผู้กำกับ
อ๋อนี่เสียความรู้สึกว่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นแนวทางโปรโมทหนังจริงคือพี่ต้องบอกให้ผมรับรู้ก่อน
อ๋อต้องรู้ด้วย
ใช่พี่ต้องพูดให้ผมรับรู้ก่อนให้ผม
อืมอืมอืม
ตั้งตัวก่อนคือพี่ต้อง ต้องถามความเห็นทุกคนในใน
เออว่าว่าทิศทางแบบนี้มันมันบวกกับหนังหรือว่าลบกับหนังมากกว่า
ใช่เพราะว่านักแสดงทุกคนก็
เออ
แทบแบบเครียดอ่ะ
เครียด
คือเราก็ตั้งใจทำงานกันอ่ะ
เห็นเนก็บอกเครียดตายไม่สวยอะ
อ๋อตายไม่สวย
ตายไม่สมศักดิ์ศรีว่างั้น
จบไม่สวยแต่ผู้กำกับจบ ไม่สวยยิ่งกว่า
<laughs> แรงตรงนี้แหละนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวติดตามกันในส่วนนี่ไงเห็นเนแล้วจ้าเมื่อกี้เห็นแวบๆเอางี้เพื่อเป็นการเติมเต็มแล้วก็เรียกเขาเรียกน้ำจิ้ม
ครับผม
ก่อนจะได้ดูเต็มน่าจะประมาณสักไม่
มกราครับ
มกรานะ
มกรา
ดูฮะกับเรื่องนี้มี trailer ไหนดูกันครับกับเสียงสยอง
มึงเป็นตัวอะไรกันแน่วะ
សូមវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិទាំងអស់ដែលនៅទីនេះ ជួយតាមថែរក្សារូបនាងខ្ញុំ ក្រុមគ្រួសាររបស់នាងខ្ញុំ និងមិត្តភក្តិរបស់នាងខ្ញុំ។
สิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่ามัน ไม่มีเสมอไร อยู่ที่ใจของเราจะวัดกับมันได้สักแค่ไหน
กูรับรองว่ามันแน่สัตว์
ไป โอ้ยปิดท้ายสลูเชียวกี่เทคเนี่ยกี่เทคไอตอนข้าวบุรีเนี่ยดับบุรีอ่ะ
มีครึ่งครึ่งซองเลยอะบุหรี่ทั้งหมดที่โดนไป
โหโคตรทุ่มเทนะทั้งเรื่องเห็นบอกได้ค่าตัว สองพันห้าร้อย ทำขนาดนี้เลยเหรอ
บ้า
ฮะ
ได้เยอะนะ
อะไรเนี่ยเขาดูภาพหน่อย อันนี้
ควันฉุยๆเลยนะบุหรี่คือเราไม่ได้แบบว่าไอ้นี่นะบุหรี่ควันฉุยๆเลยนะครับ
ของแท้เลยใช่ไหม
ของแท้เลยพี่
อันนี้นิดนึงนะ บอกเลยว่าอันนี้เราไม่ได้ชี้นำเป็นเป็นเนื้อหาในหนังหรือว่าเป็นการแสดง
อ่า มันเป็นลุคคือแบบเป็นลุคเหมือนเป็นลุคของโจรอะไรมันสูบบุหรี่ดูเข้มๆหน่อยอะไรใช่ครับผม
เออเออ ไม่อยากให้เลียนแบบ นะฮะก็อยากจะแนะนำด้วยประมาณนั้น
ครับผม
เนเดี๋ยวถามนิดนึงเรื่องนี้เสียงสยองมีโอกาสไปร่วมงานเล่นเป็นอะไรนิดนึง
เล่นเป็นโจรเนี่ยเป็นเป็นพี่น้องกับกับพี่เอ
อ๋อ อ๋อเหรอ
พี่เอพี่เอวิทิตรัตน์ในในบท
แล้วแล้ว ที่ไปที่บางแสนไปพี่เอป่ะ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเหรอ ไม่เห็นบอกไม่พี่น้องกัน
อยู่บ้าน
ไปพัทยามาอุ้ยรู้เลย
อยู่บ้าน อยู่บ้าน
พัทยาเห็นบอกพัทยามา
ไม่ใช่คน ไปกับแฟนไปกับฮิวโก้มันคนละคนละเรื่อง
แล้วตอนคืนแวบไปหรือเปล่าเห็นเห็นเห็นกันตอนนั้นตีสาม
ไม่ใช่แวบ เฮ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะ
ฟังพี่เอเล่า ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกันเลย
<laughs> นะก็คือเป็นพี่น้องกับพี่เอแล้วก็ไปพัวพันกับกับผีด้วย
ครับเป็นเป็นคนที่เนี่ยจับพวกพระเอกนางเอกเนี่ยไปเจอผีนั่นแหละ
โอ้ยน่าจับตามองนะเนี่ย
ชั่วร้ายมากเลย
มกราคม
ครับ
หนังสองเรื่องนะจ๊ะ
ครับผู้กำกับคนใดยังไม่มีโจรก็เรียกใช้งานได้ครับ
เสียงสยองแล้วมีสตรีเหล็กอีก
ตีเหล็กไปยืนตบมืออีกแล้วครับ
โอ้
คุณพี่พศเอาไปยืนตบมือ
นี่ล่าสุดเห็นบอกไปเข้าฉากเหรอ
ใช่
สตรีเหล็ก
ใช่เราจะไปวิ่งไง
โอ้โหเดี๋ยวนะ
รอบนี้
รวยเลยนะ
รอบนี้ไปยืนตบมือ
เสียงสยองทั้งเรื่อง สองพันห้าร้อย สตรีเหล็กอีก หนึ่งพันหกร้อย โอ้โห รวยเปรมเลย
พี่เขาบอกว่า โทรให้ให้พี่โบ๊ทเป็นลูกน้องเขา
โบไหนโบไหนลูกน้องครับ
ขอลูกน้องพี่พศ
อืม
โทรมาว่าขอชุดเดิมนะ
คือเดิม
ไอ้พวกที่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 วิ่งวิ่งวิ่งเจ็ดร้อยแปดร้อย
วิ่งแปดร้อยอะ มามาไหม
เฮ้ยพี่ถ้าชุดเดิมคงจะไม่ได้ว่ะเพราะรู้สึกว่าติดคุกไปสอง
<laughs> งามไส้จริง
ติดคุกไปสองนะพี่
อันนี้นี่ได้ไหมไปนะ
อันนี้ไปอันนี้ไป
ไปด้วยโอ้โหเปรมเลยทีเดียว
อันนี้ลูกชายผมคือไปไหนก็ต้องไปด้วยกันตลอด
เอาลูกชาย เอ่อโชว์โชว์ตัวได้ไหม
ได้ได้มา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 
อ่ะโชว์ตัวหน่อย
ไปไหนต้องไปด้วยกันตลอด
นี่สตรีเหล็กนะว่าอยู่ขอลายเซ็นหน่อยวะเฮ้ย นี่
ทำเป็นเล่นนะจ๊ะมีผู้หญิงเดินขอถ่ายรูปด้วยนะ
ไอ้รู้ซะบ้าง
อ๋อเดินขอถ่ายรูปด้วยนะ
เออ เออเออเออ
แก๊งผมเลยโดนหมดเลย
เออหนวดโกนหน่อยนะอ่าโอเคนะขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะออกทีวีเรียบร้อยนะไปดูรีรันได้เพราะว่ารายการเราเนี่ยรีรันแค่วันละแปดครั้งเท่านั้นเอง
รอบนู้นไปโดนส้นตีนมาโทรเรียกพี่ผมโดนตีนบอกเรื่องของมึงอะบอกให้เข้าบ้านนอนร่อนแม่งนั่นนะ
ไปสายมาเหรอ
ได้ป่ะ
แรงแรงนะฮะอ่ะอันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเอ่อการโปรโมทนิดนึงไหนๆก็ให้เนได้เชิญชวนนิดนึงกับหนังเรื่องนี้และข้อที่สำคัญให้แยกประเด็นด้วยว่าเฮ้ย
ก็
เรื่องส่วนตัวส่วนเรื่องส่วนตัวนี่คือหนังไทย
ครับผมก็คือว่า หนังภาพยนตร์เรื่องนี้พวกเราทีมนักแสดงทุกคนก็ ทุ่มเทอย่างเต็มที่ก็เห็นแล้วว่าฉากแต่ฉากบางทีเราก็ทุ่มเทกันมากลิ้นพงลิ้นพองกันขนมจีนก็เนื้อตัวมอมแมมแล้วเนี่ยเข้าไปอย่างเงี้ยเจอทั้งยุงทั้งอะไรเราก็ทุ่มเทกันถือว่า
ครับ ครับ อืม
มากพอสมควรพี่ในในการแสดงหนัง หนังเรื่องนึงถือว่าเราทุ่มเทกันมากก็อยากให้แยกแยะประเด็น
อืม ครับ
ระหว่างประเด็นที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวกับ กับเรื่องของภาพยนตร์
ครับ
ครับผมเพราะว่ายังไงมกรานี้ก็เข้าฉายกันแน่นอน
และเพื่อเป็นการเติมเต็มกับรายการเรานะครับน่าจะเป็นรายการแรกแล้วก็รายการเดียวนะครับที่เนยังไม่รู้
ว่า
เราจะได้พูดคุยกับผู้กำกับนะครับพี่พามและคุณคุณเอวิธิรัตน์ครับผม อะไรนะ
พี่พางไม่ออกสื่อเลย
มามาไม่ทัน มาไม่ทันคือตอนแรกนัดไว้สามทุ่มมาทันไหม ไม่ทันไม่ไม่ทันมาไม่ทัน
พี่พางไม่ออกสื่อพี่พางไม่ออกมาพูดเลย
ไม่ออกสื่อเหรอ
อืมนี่ผมยังไม่ได้ดูพี่เอพูดว่าว่าพี่เอว่าไงบ้าง
โอ้ไปดูสิไปดูรีรันช่องสาม
ใช่แต่
เขาแถลงกันไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ
ผมว่าชื่อก็เชื่อว่ามันต้องมีอะไรเราดูรูปที่ตอนพี่เอโดนจับนะ
อืม
พี่เอแกนิ่งมากแกดูแบบ แกนิ่งอ่ะ
อืม
แกต้องมีอะไรมายัน
ครับอ่ะติดตามแล้วกันนะฮะกับหนังเรื่องนี้ฮะกับเรื่องเสียวสยองนะครับฮะ
เสียนครับผม
ฮะเสียนนะ
เสียนครับผม
โอเคเห็นมีเสียวเสียวไง
ฮ่า
เห็นมีเรื่องเสียวๆด้วยนะฮะอ่ะเบรกหน้าเราจะพูดถึงเรื่องของค่านิยมในปัจจุบัน
ใช่เรื่อง
ที่มักจะยึดติดกับวัตถุ
ที่ ใช่ที่กำลังดังใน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 โซเชียลตอนนี้นะครับ
โซเชียลเลย เรื่องของเสี่ยกับเด็กที่ต้องการ ไอโฟน หก
ไม่ใช่เสียนะรู้สึกว่าจะไม่ใช่เสียนะเป็นเจ้าของร้านขายโทรศัพท์
เออก็เสียไง
อ่ะเสียก็เสีย
เขาเขาเขาบอกว่าตัวเสียธรรมะ
อืม
อิงธรรมะสอนเด็กเป็นไงเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาเพิ่มเติมกันครับ
ครับ